อ๋อมันสีเลยใช่ไหม
จ้ะสีเป็นเม็ด
ข้าวเลยนะ
เวลาเลี้ยงไก่หมุนก็
แล้วเขาเผาแล้วเขาทำอะไรต่อเนี่ย
จะ
บ้านก็อยู่ไหน
หวานถั่วเขียว
แกปิดตาหนูจำได้หนูจำได้
อ๋อ พี่บ้านพี่อยู่หมู่บ้านนี้ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ
อยู่ในหมู่บ้านผู้ใหญ่มี่
อ๋อใหญ่นี่อยู่ข้างในไปอีก
หมู่ 10หมู่ 10
จ้ะ
ฝั่งนู้น
เดี๋ยวถามหน่อย แมสอะซื้อที่ไหนอะแมสอะ
ปิดดีมากเลย
ฝนตกแล้วเนี่ย ระวังฟ้า
ไล่เท่าไหร่ไล่เท่าไหร่ โอ้ราคาแกเป๊ะเลยเว้ย เออราคาเป๊ะเลย
ศูนย์ดำรงธรรมเหรอ
แจ้ง
ก็หมู่บ้านฝั่งนี้ทางนู้นข้างหลังหลบไป
อ๋อมันมีหมู่บ้านข้างในอีก
ใช่ค่ะมีหมู่บ้านข้างใน มีหมู่บ้านข้างใน เดี๋ยวเราจะวนออก
อ๋อลองไปดูก็ได้ใช่ไหมว่าจะมีหมู่บ้าน ก็ดูตรงนี้มันห่างเนาะ
ไปดูตรงนี้ได้
ก็ดูตรงนี้มัน
เขาบอกว่าไอ้กลิ่นไม่ค่อยมีปัญหาหรอกมันเป็นแมลงวัน
อ๋อเป็นแมลง
นี่ไงพี่กอเต็มไปหมดเอ๊ะหรือผมเหม็นอยู่คนเดียว
ไหนหนึ่งแมลงวันไม่เห็นตัวเลย
ไม่มีอะไรให้เคาะเต็มเลย
แต่ว่าเวลาเลี้ยงเขามีขี้ไก่มากองมันก็จะมีแมงวัน
มันจะมีแมงวัน
แสดงว่าเขาเก็บไม่ดี
ก็อาจจะใช่ มันแต่ก่อนเขาทำแค่2โรงเขาบอกงี้ คนที่หมู่บ้านเขาบอกว่าแต่ก่อนทำ2โรงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแมลงวันพอเพิ่มอีก2โรงมันเยอะขึ้นตอนที่เขาจะมาเก็บขี้ไก่เขาบอกว่า คือเปิดตู้ข้าวไม่ได้เลยแมลงวันเข้าไปหมดเลย
คือมันหลายฟาร์มได้ไหม
ไม่มีฟาร์มเดียว
ตรงนี้ฟาร์มเดียว
ระวังรถถ่ายนะคะ
เพราะโดยปกติ เวลา
มันก็
เขามีทำความสะอาดฟาร์มเนาะมันก็ถ้าเลี้ยงอยู่มันก็ไม่มี
ก็ มี
น่าจะจัดการไม่ดีใช่ไหมตอนเลี้ยงอ่ะตอนเลี้ยงไม่มีแต่พอตอนจับไก่แล้วแล้วก็ล้างเล้าแต่ล้างเล้าก็มีรถ ไม่น่าจะมีช่วงรอ สงสัยรอ
ตอนนั้นเขาบอก
ลงทุนมากกว่าเยอะ มากกว่าค่ะเพราะว่ายาฉีดหนอนตอนนี้หนอนมันระบาด
ข้าวโพดราคาไม่เคยดีเลยนะ
ใช่ใช่หนอนมันระบาดแล้วก็มันมีอะไรนะโรคเพี้ยใช่ไหมปีนี้
ไก่อยู่ไก่ก็จิกหมด
เพี้ย
นอนนี่อิมิโจไดไหม
มีโจไดนะคะฝังรากเข้าไปตัวเบลอเลย ผ่าอย่างนี้เลยแล้วก็มีเพี้ยที่แบบ ฝัก ไม่เต็มอ่ะ เห็น
แล้วนี่แกเก็บได้เหรอ
มันก็มีเป็นฝักเล็กๆที่มันที่แบบรถมันตัดแล้วมันร่วงไงคะ
สนใจไหม500
รถมันร่วงเขาก็เก็บไปขายอีก
เอาลงมาที่หนึ่งไง
แต่มันต้องเดินเก็บ
เดี๋ยวไปหา
อ๋อ
เรามีแผงลอตเตอรี่
จะกู้เงินซื้อที่เหรอ
เอาเลย
เข้าไปคุยสิ
จะเอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่
นี่หนูจะรู้ได้ไงต้องไปคุยกับหนูก่อนดิ
เออ
แล้วซื้อที่ไหนอ่ะ
อืม
ซื้อแปลงไหนอ่ะ
ซื้อแปลงต่อกันไปเนี่ยมันมีอีก3 แปลง
ไม่เอาไม่เอาซื้อไว้เนี่ย20กว่าไร่ตรงนี้
เขาขายเท่าไหร่อ่ะ
เป็นที่มรดกก็เลยอยากได้ไว้น่ะ
เขาขายไร่เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
เขาขายแล้วเท่าไหร่
ขายไร่ละ 150,000 มั้ง
150,000กี่ไร่จะ
อ๋อ
เพราะมันเป็นที่ตาบอดไง
ซื้อกี่ไร่
อ๋อ
เพราะว่าของป้ามันอยู่หน้าถนนแล้วก็เลยอยากได้
จะเอามันติดกันใช่ไหม
ถ้าขอแบ่ง
เข้าไปคุย
ถ้าขอแบ่งตรงเนี้ยสักไร่หนึ่งขายเท่าไหร่ ฮะ
ตรงนี้ไม่ได้หวง
อ๋
นี่
ตรงนี้เขาไม่ขายเขาให้ฟรีเลย
อ
ตรงนี้ไม่ได้หวง
นี่ไม่ได้หวง
ถ้าจะเอาก็เข้าไปคุยกับหนูเอา
มีลูกกี่คนอ่ะ มีลูกกี่คนอ่ะป้า
อะ
มีลูกกี่คน
3
3 คน
คน
ไปทำงานที่อื่นหรืออยู่ที่นี่
ก็ทำงานอยู่ที่นี่แหละค่ะ
อ๋อมีครอบครัวหมดแล้ว
ยังเลยยังไม่มีสักคนเลย
โอ้ลูกสาวหรือลูกชายเนี่ย
เอาต้องการสินเชื่อไหมล่ะต้องการสินเชื่อสักคนไหมล่ะ
เนี่ยลูกสาวเขาก็มีสินเชื่อมาดูได้เลยนะ
เออโสดๆนะสินเชื่อ
จะได้ฟรีเลยอ่ะ
พอเขตเนี่ย
จะได้ฟรีเลยไม่ต้องซื้อเลยอ่ะที่อ่ะ
ถ้าเขาเป็นลูกสาวทำไงอะ
หัว หัว หัวหน้าเสนอขายเต็มที่เลยอะ
เขาจะขายตัวเอง
ลูกชายเขาก็มี
ลูกชายมี
ลูกชายเขาก็มี
หนูทำไร่ไม่เป็นนะ บอกไว้ก่อนหนูทำไร่ไม่เป็นนะ
ทำไม่เป็นไม่เป็นไร
เอาสิเอาสิ
เออขอให้กู้ได้อย่างเดียว
ไม่เป็นไร
ไปไปไปก็
โอเคค่ะขอบคุณค่ะป้าขอบคุณค่ะเก็บระวังฝนนะฟ้า จ้ะ
บ้านอยู่ไหนอะป้าอยู่ไหนอะ
นู่นอยู่หมู่10ฝั่งนู้นข้ามถนน
แล้วมาไงเข็นมาเลยเนี่ย
แต่ตอนที่คุยกันตอนแรกก็คือคุยกันว่า <coughs> เดี๋ยว
ผอนี่
ถ้าเงินกู้ตัวเนี้ยจะไปปิดให้แม่
ถูกตรงนู้นคือบ้านเขาใช่ไหม
ค่ะ
หลังเนี้ยนะ
ผอเรียกผอซะแบบว่าขนลุกเลย
อ๋อ
ขนลุกเลย เออเรียกผอเขตแปลกๆขนลุกเลย
<laughs>